รานุเถระทุกรูป พระเดชพระคุณ พระครูวิสุทธิสุตวัฒน์หลวงพ่อสมชายปุญญมโน เจ้าอาวาสวัดป่าสว่างบุญ พระเดชพระคุณ หลวงปู่เกศแก้วแห่งจังหวัดหนองบัวลำพูที่เคารพอย่างสูงยิ่ง กราบธรรมสวัสดี ท่านกัลยาณมิตร ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉันสุภัตราประคองวงศ์ขอนำประวัติความเป็นมาของพระบาทสี่รอย มานำเสนอให้กับทุกๆท่านได้รู้จักประวัติความเป็นมานะคะ วัดป่าสว่างบุญเริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2528 ด้วยการบริจาคที่ดินของโยมบิดาและโยมมารดา คุณพ่อจรูน คุณแม่บุญมีคงชุ่ม จำนวนเนื้อที่ทั้งหมด 400 ไร่ หลังจากนั้นได้ทยอยปลูกป่าขึ้น ดังท่านจะเห็นในปัจจุบันนั้นว่าบริเวณ 400 กว่าไร่ของวัดป่าสว่างบุญ เป็นที่สัปปายะร่มรื่น และได้สร้างถาวรวัตถุควบคู่กับการดูแลต้นไม้ที่ปลูกไว้มาโดยตลอด โดยมีพระเดชพระคุณพระครูวิสุทธิสุตวัฒน์หลวงพ่อสมชายปุญญมโน เป็นเจ้าอาวาส ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะตำบลชะอม จังหวัดสระบุรี วัดป่าสว่างบุญถือเป็นวัดหนึ่งที่มีแนวความคิดว่าจะต้องการสืบสานอายุพระพุทธศาสนาให้ครบ 5,000 ปี จึงมีการสร้างถาวรวัตถุ วัตถุทางพระพุทธศาสนา ดังเช่น พระเจดีย์ 500 ยอด พระพุทธสีหไสยาสน์ ซึ่งมีความยาว 209 เมตร ความสูงถึง 50 เมตร อันถือได้ว่าเป็นพระพุทธรูปปางไสยาสน์องค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งขณะนี้ได้ดำเนินการก่อสร้างไปอย่างต่อเนื่อง ท่านใดที่เป็นเจ้าของบุญ หากได้ยินได้ฟังการสร้างมหากุศลมหาบารมีครั้งนี้ ต่างหลั่งไหลกันมาจากทั่วทุกสารทิศ เพื่อมาร่วมสร้างพระพุทธสีหไสยาสน์กันอย่างต่อเนื่อง ในปี 2560 อันใกล้นี้ เราก็จะได้เห็นพระพุทธสีหไสยาสน์สำเร็จเสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์ค่ะ และพระพุทธบาบิยันที่เคยยิ่งใหญ่ในอดีต ซึ่งเคยประดิษฐานที่ภูเขาบาบิยันประเทศแอฟริกานิสถาน ได้ถูกทำลายลงเมื่อปีพุทธศักราช 2544 ความนี้เป็นที่ทราบกันของพุทธศาสนิกชนทั่วโลก โดยเฉพาะพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมชาย ท่านมีความอาลัยอาดูร ในการถูกทำลายของพระบาบิยันครั้งนั้นอยู่ในใจมาโดยตลอด แต่ความศรัทธาต่อถาวรวัตถุที่ทรงคุณค่า ของพุทธศาสนิกชนนั้นไม่ได้จางหายไปจากหัวใจเราชาวพุทธ เมื่อถึงเวลาแล้ว พระเดชพระคุณได้ดำเนินการก่อสร้างขึ้นมาใหม่ ประดิษฐานไว้ภายในบริเวณวัดป่าสว่างบุญ ซึ่งกำลังก่อสร้าง มีความสูงถึง 80 เมตร นอกจากนี้ยังมีพระพุทธบาท4 รอย ซึ่งถือว่าเป็นพุทธนิมิตที่พระพุทธเจ้าบรรลุธรรมไปแล้ว4 พระองค์ ในพุทธกัปนี้มีพระพุทธเจ้า5 พระองค์ และจะได้มี พระศรีอาริยเมตไตรบังเกิดขึ้นมาตรัสรู้ในภายภาคหน้า พระเดชพระคุณหลวงพ่อสมชายจึงมีความดำริที่จะสร้างพระพุทธบาท4 รอย ซึ่งสร้างจากหินทรายเหลืองมีน้ำหนักถึง 27 ตัน จำลองขึ้น ซึ่งของเดิมได้ประดิษฐานณจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเป็นการจรรโลงสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาและถวายเป็นพุทธบูชา ต่อพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่ได้บรรลุธรรมไปแล้ว ขอกราบอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพหลัก อาจารย์สุทธิวัฒน์คำพาและอาจารย์สุชันนีคำพา นักธรรมชาติบำบัด และครอบครัว พร้อมทั้งคณะศิษยานุศิษย์และท่านสาธุชนที่ได้ฟังรายการ ได้ทราบข่าวอันเป็นมหากุศลในครั้งนี้ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพถวายปัจจัยในการดำเนินการก่อสร้างมาโดยตลอด และขออนุโมทนากับบริษัทสมุนไพรปัญจศรีที่ได้ประชาสัมพันธ์ ในข่าวสารงานบุญที่วัดป่าสว่างบุญ ขอขอบพระคุณ ทุกๆท่าน ที่ให้ความอุปการะทั้งปัจจัยและแรงกาย มาสนับสนุนเป็นอันดียิ่ง พระเดชพระคุณหลวงพ่อสมชาย ปุญญมโนเจ้าอาวาสวัดป่าสว่างบุญ ขอขอบใจ กับ แรงกายแรงใจของท่านสาธุชนทั่วทุกสารทิศ ที่ได้ร่วมมือร่วมแรงได้สร้างบารมีกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาโดยตลอดณ บัดนี้ถึงเวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านผู้มีอุปการะคุณร่วมจุดธูปเทียนบูชาพระบาทสี่รอยดังต่อไปนี้ค่ะ อันดับแรก ขอกราบนมัสการ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสมชายปุญญมโน และพระเดชพระคุณปู่เกศแก้วแห่งจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเจ้าค่ะ